สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ Land Bike นะฮะ เดี๋ยวจะวันนี้จะมาดูรถส่วนลดพิเศษนะ นี่ไอ้พวก รถที่รถทั้งหลายนะ นี่หลายๆคันเลยนะ เกือบยกร้านเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตให้ดูเผื่อสมาชิกอยากได้นะ นี่หลายคันเลยนะ นี่นะฮะ ตอนนี้นะทั้งรถพับทั้งรถเสือหมอบเสือภูเขานี่โอ้จาก 3,900 เหลือ 2,800 ลดไป 1,100 บาทเลยนะฮะ โอ้โหรถโคตรเยอะเลย นี่ นะ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เกือบ 30-40% เลยนะฮะ จาก 3,900 ลดเหลือ 2,800 เองนะ ลดไป 1,100 บาท โอ้โห นี่ 5,900 เหลือ 4,800 ฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรถอะไรบ้างนะ มาดูไปเรื่อยๆนะ ถึง จนกว่าของจะหมดหรือประมาณช่วงปีใหม่นะ ช่วงปีใหม่นะมกรานี้นะ Dahon Eco C7 นะ จาก 5,900 เหลือ 4,800 โอ้โห Dahon Eco นี่ นะ นี่รถพับ อันนี้รถพับไม่พับไหมไม่พับ จักรยานวินเทจนะฮะ เนี่ยมินินะ นี่มินิคูเปอร์ 3,900 เหลือ 2,800 เอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงละโหนี่อะไรนี่ อันนี้นี่ ชุดกัน โอ้เสือภูเขาวินเทจ นี่นะฮะ เสือภูเขาวินเทจกำลังได้รับความนิยมเลยนะ โอ้นี่สวย คันนี้ทำไมคือสวยใช่ปะ นี่นะ ชุดกัน นะ เนี่ยเทียวเปลเก้นี่อันนี้อีกคันหนึ่ง อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แน่ นิชิกินี่นิชิกินะ นิชิกิ RS นี่เสือภูเขาวินเทจนะ นี่ใส่แฮนด์ใส่อะไรเรียบร้อยเลย อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 6นะฮะ ตรงนี้วิ่งไปนะ ตรงนี้นะ วิ่งไป ตลาดน้ำวัดดอนหวายอยู่ปากทางเลย นะ ค้นใน Google ก็ได้นะฮะว่า Land Bike หรือไม่ก็ นั่นแหละค้นใน Google Land Bike ภาษาไทยภาษาอังกฤษตรงๆเลยนะ โอ้โห นี่ 4,900 หรือ 3,500 ลดไป 1,400 โอ้นี่อันนี้เป็นอะไรหลุยกานัวจักรยานพับจากแคนาดานะฮะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เป็น RM นี่ นะ Light and Miller RM Birdie 1 BD1 อันนี้ 15,000 โอ้ย นี่ ปกตินะ 20,000 กว่าบาทนะเนี่ย 2-3 หมื่น นี่นะฮะมือสองนะ RM เนี่ยอันนี้ 3,900 เหลือ 3,000 ลดไป 900 อันนี้อะไรวะเนี่ย Transit นะ Transit Bridgestone โอ้แต่คันนี้แจ๋วนะ คันนี้แจ๋วมาก ค่อยๆไล่ดูนะ เดี๋ยวไล่ดูพาไปดูเสือหมอบเสือภูเขาด้วยนะ อันนี้วัดเส้น จักรยานพับนะฮะนี่ทำไมมันแปลกงี้ดูหลังอานมาแทงมานี่เลย นี่นะฮะ หลังอานแทงมาตรงนี้เลย อันนี้ 4,900 หรือ 3,800 นี่นะฮะ 4,900 หรือ 3,800 อ่ะดูนะดูอันนี้ G-O โอ้ 5,900 หรือ 4,500 เอง อันนี้เป็นมินิเวโลนะ G-O อิตาลี นี่โอ้โหรถเยอะเว้ย อันนี้ลดไป 1,400 บาท 5,900 เหลือ 4,500 นี่ ทีออสนะฮะ โอ้ตอนนี้ใครอยากได้จักรยานรีบมาเลยนะเร็วๆเลยนะเร็วๆเร็วสุดๆโอ้นี่ RM มาอีกแล้ว Light and Mirror นี่ 15,000 เท่ากัน คันนี้นะ Light and Mirror RM นะ 15,000 บาทเองอ่ะดูดิ รถกระจุกจุกกระจายเลยนะ ฮะ ไหนมีอีกไหม นี่อันนี้ 3,800 4,900 เหลือ 3,800 นะฮะเรโน่โอ้ 3,000 กว่าบาทเองหลุยกานัว ตอนนี้จักรยานพับนะจักรยานพับ 4,900 เหลือ 3,500 นะฮะ จักรยานพับนะ จริงๆแต่ละคันลองคุยกันได้นะฮะ ลดกันหมดเลยนะ เดี๋ยวถ้าเจอพี่แลนเดี๋ยวถามให้นะ นี่ ไอ้พวกนี้นะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นเสือภูเขา 6,800 ไม่ขายกากบาทไม่ขายเลยหรือไง หรือ 4,800 โอ้ เดี๋ยวนะ 6,800 นะฮะ 6,800 ไม่ขายนะฮะเหลือ 4,800 ลดไป 2,000 บาท โอ้โหสุดๆอะไรจะเวอร์ปานนั้นนะฮะเนี่ยเบียงชี่นะนี่เบียงชี่สีนี้สวยวะ คันนี้อย่างสวยอย่างสวย โอ้เบียงชี่คันนี้สวยมาก นี่นะฮะ เบียงชี่คันนี้ไม่รู้ไม่ได้ติดป้ายนะ โอ้วันนี้มีรถเข้าใหม่ด้วยนะฮะนี่ โอ้ยนี่จักรยานเข้าใหม่เพียบเลยนะ โอ้โหนี่เยอะแยะเลย คราวที่แล้วเข้ามาเป็นตู้เลยนะฮะตู้หนึ่งแล้วก็หมดไปแล้ว <laughs> โอ้ อันนี้มาอีกตู้หนึ่ง นี่คราวที่แล้วผมมาทันตู้นะถ้าเกิดย้อนไปดูคลิปเก่าผมนะ มาเป็นตู้เลยนะฮะตู้คอนเทนเนอร์เลยยาวๆเลยคันนี้มาอีกแล้ว นี่เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเห็นบอกเมื่อวาน นะเมื่อวานผมไม่ได้มา อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันรถเข้าใหม่อีกแล้วนะ โอ้โหนี่พี่แลนอยู่นู่นนะฮะขายกันแบบโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยนะช่วงนี้นะปีใหม่นะแล้วก็มีรถนี่มีป้ายนั้นเลยนะเห็นป้าย อย่างเงี้ย ลดราคาทั้งนั้นเลยนะฮะ เอายังไล่ไม่หมดต่อ รถใหม่ด้วยรถใหม่ก็มี เห็นแล้วตื่นเต้นนะเห็นแล้วตื่นเต้น นี่จักรยานเด็กหรือกานัวแคนาดานะ โอ้ ป้ายนี้เลยนะป้ายโลหะด้วย BMX เด็กๆนะรถไปบ้านก็มีนะนี่ ถูกๆเยอะแยะหมดเลย นะ โอ้นู่นขนาด 5,000 บาทนะแต่ที่เห็นอยู่นะ เขาไม่ถึงไม่เป็นไรเอาตัวนี้ต่อ 8,500 แหมอันนี้จัสมินนะฮะ 8,500 เสือภูเขาเหลือ 5,800 ลด 3,000 อู้หูย นี่ ลด 3,000 บาทนะฮะใครคือรถติดใครอยากได้คันไหนมาดูได้เลยนะจังหวะนี้นะ จังหวะนี้ได้ของดีๆราคาถูกนะ 8,900 เหลือ 7,000 8,900 หรือ 7,000 ลดไป 1,900 สมมติคันนี้ลด 3,000 เลยเนี่ย 8,500 เหลือ 5,800 8,000 8,500 โอ้ไม่ใช่ไม่ถึง 3,000 ดิ 1,700 มั้งประมาณนี้นะ คำนวณกันไม่ถูกเลยเว้ย อ่ะ นี่ใจแอนนะ อันนี้ 5,800 นะฮะราคาเต็มนะฮะราคาเต็ม 8,500 เหลือ 5,800 นี่นะฮะ นี่ โอ้ใจแอนคันนี้สวยจริง นะคันนี้ไม่มีป้ายนะแต่ไม่เป็นไรมาลองคุยกันดูนะ เนี่ยใจแอน2คันนี้นะ เป็น นี่ มีโช้คตรงนี้นะฮะ อูยังมีอีกหลายคันเลยนะนี่ที่เสือภูเขาอันนี้รถแม่บ้านนะฮะตรงนี้ก็มีนี่รถแม่บ้านก็รถ บางคันเขาเขียนป้ายติดไว้ให้ดูก่อนนะฮะแล้วก็แถวๆนี้ก็ราคาเท่ากันนะ 2,900 หรือ 2,300 โอ้จักรยานแม่บ้านถูกแค่ว่า 2,300 เองนะฮะ นี่นะ มีป้ายนะยังเขียนกันไม่หมดเลยนะ ฮะ นี่เสือภูเขานะพินาเลโลนะฮะ15,900 หรือ 14,000 เลยนะ ลดไป 1,900 เลยนะ นาเลโลนะ แล้วก็คองนาโก้ไอ้ดูคองนาโก้หน่อยเว้ย คองนาโก้อุ้ย 13,500 เห็นละจาก คองนาโก้นี่ จาก 16,500 นะฮะ นี่ให้เห็นยี่ห้อเลยนะเหลือ 13,500 โอ้โหคองนาโก้นะได้คองนาโก้นะ ขอโทษนะไม่ใช่เล่นๆนะฮะ คองนาโก้เนี่ยแบรนด์นี้อย่างหลายตังค์นะออนโดด้วยนะ นี่นะลดไปเท่าไหร่เนี่ย 3,000 บาท โอ้โห 15,900 16,500 เหลือ 13,500 นะฮะ คองนาโก้นี่ เห็นชัดๆเลย นะโอ้ยมีอีกหลายคันเลยนะเดี๋ยวพาไปดูนะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะฮะคลิปเรื่อยๆนะวันนี้พามาอัปเดตจักรยานนะใครอยากได้นะนี่มีติดป้ายเต็มเลยหมดเลยนะนู่นแขวนห้อยๆอย่างนั้นเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะ ติดตามคลิปนะฮะถึงประมาณช่วงปีใหม่นี้นะบวกลบมกรานี่เองนะ ฮะเดี๋ยว มาชมคลิปได้เลยนะฮะ นี่ โอ้โหมีเข้าใหม่มาอีกเต็มเลยนะจริงๆเข้าใหม่หึมเลยนะเนี่ย เข้าใหม่อีกลืมเลยวันนี้มีหน้าแหละมีของกินนะฮะนี่ของกินเพียบเลยนะ วันไหนมีจักรยานเข้าใหม่ได้กินของด้วยกินขนมด้วยนะ นี่นะมีของขวัญแจกด้วยนะฮะนี่ใครมาซื้อจักรยานคันหนึ่งได้ของที่ระลึกด้วยนะนี่โอ้โหจานชามไปใช้ได้เลย นี่นะ นี่นะฮะ มาดูได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวนี่รถใหม่เข้ามานะตรงนี้